โอ้ คือ <laughs> โอ้ยเช็คอีกได้ <laughs> หาลองเออ
ยังเพิ่นนี่
อ้าวเปิดภาพขึ้นมาพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกัน กับสาวมุกดามื้อนี้อยู่ที่เฮือนสาวแตวเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ะมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิเข้าไปหาทางน้องน้ำฝนเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะทางให้ทาง เพิ่นถ่ายทำกันไปก่อน มากะโอ้พี่น้องถือว่า ไวว่าเนาะเฮือนของ สาวแตวเพิ่น ก็เทคาน ผู้แถวหนึ่งก็สิปิดจ็อบแล้วเด้นี่ ยังแต่ข้างนั้นแล้วก็ข้างนี้เนาะถือว่าไวเติบพี่น้องเอ้ย โธ่ ไปก่อนอื่นเดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องน้ำฝนเพิ่นก่อน ผู้ทางน้องน้ำฝนเนาะก็รอ มื้อรอวันพี่น้องเอ้ย ผู้เฮ็ดหยังเด้เนาะ นางอำเตื้อมอยู่แท้แล้วล่ะบ่นี่ ฮะ
ยัง
โอ้อาสบายดีเด้อทางนี้เด้อ โดย โต โดยสบายดี
ตายโครอยู่นี่นะไปบ่มาอยู่นี่
เอ้าเว้าแล้วว่าตายเนาะแล้วสิได้ถ่ายคลิปซะ
บ่โดดบ่ไปได้นี่บันทึกบ่ไป
เออโลดบ่ไปยังว่าโลดบ่ไปเนาะตายโคโลอยู่พู้น <laughs> โตพากันนั่ง
นี่ไง
ผมมื้อนี้
บ้งนะ
ฮะ
บ้ง
ว่าแล้วข่อย
โอ้ยนะสีเหลืองนี่นะ
อ๋อบ่งใช่บ่
บ้งห่านนะ
ป้าตัวนี้แหละอันตรายนี่ เนาะ หางบ่งบ่นี่
นี่บ้งนะ
โอ้
บ่งยังนะ
บ้งห่านตัวเหลืองเด้
ตัวนี้แหละอันตรายสาวแก้วเอ้ย
โอ้ย
เนาะ
นั่งอยู่นี่
ข่อยย้านดอกข่อยว่าเรื่องบ่
อ้าวเมื่อวานนี่ตกลงมาใช่
ถ้าได้บ่ตกถึกคน
เกี่ยวข้าวแล้วแล้วบ่ทางหมอไล
แล้วยังเหลือคนขึ้น
ไวดีเนาะเจ้าเนาะ
ไว้แล้วนาบ่หลาย
เอ้ย
มันได้อะไรก็บ่หลาย
คือ <laughs>
เฮ็ดหน้าทงเดียวเนาะ
ถุงเดียวก็
เดี๋ยว
ถามดู
จะท้องไงจ้ะ
กระสอบอันข้าวปลูกจักสอบ
ได้จักกระสอบ
ฮะ จักแล้วยังบ่ได้ปั่น
บอกอันน่ะเขาปลูกนี่จักสอบเขาปลูก
เขาปลูกนะ สองสามศอกนี่แล้ว
โอ้ย
2กับ3รวมกัน
<laughs> เด้อทางน้องโตบี้นี่คือสิบ่ต้องถามถึงเนาะคือสิบ่ได้เฮ็ดนาแม่นบ่
สอบ โดยบ่ได้เฮ็ด
เออ
บ่ได้เฮ็ด
เพิ่นเฮ็ดนาข้าวสารเนาะสบายคือเพิ่นเนาะ
สบายบ่เมื่อยเนาะ
ยามหยังก็บ่ต้องห่วงเด้เฮาโลดยามดำนาก็ฟ้าวมาดำนาว่าซั่น
แม่น บ่แม่นเราอะยามดำนาก็คลองฟ้าคลองฝนอยู่
เออบ่เพิ่นยามเกี่ยวข้าวก็อ้ายฟ้าวไปฟ้าวมาว่ายัง
<laughs> ยามเกี่ยวข้าว ยามเกี่ยวข้าวว่าโอ๊ยย้านฝนตกลงมารำก็แม่นง่ายอีกอุก
ข้าวสุกเต็มนาเพราะว่า
แม่น
อั่งอยู่
<laughs> คิดอุกติบ่
หลายอย่างนะ ชาวไร่ชาวนาเรานี่คันยามดำบัดฟ้าฝน
เลย เลย เออ
ยามเกี่ยวบัดย้าน
แนวใดก็บ่ดีเนาะ
อันใดก็บ่ดีเนาะย้านทุก
เด้บัดนี้ <laughs>
เออ
ช่วงทุกเวลา
ย้านฝนตกรำเด้บัดยามเกี่ยว
เลย
บ่ดีเนาะ
ยามใดก็บ่ดีเดะบัดยามดำบัดโอ๊ยฟ้าฝนไปทางใดเด้ว่าแดดเปรี้ยงๆอยู่คองอยู่
เลย เออคองอยู่บ่ เลย
คันว่าดำแล้วฝนตกเรื่อยก็บ่ดีอีก
แม่น
อ่ะ
<laughs>
ไปซะ
อ่ะไป
เดี๋ยวขอตัวเข้าไปหาทางน้องน้ำฝนเพิ่นกันเด้อ
เข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนเด้ อ
สบายดีเด้
สบายดีสองหนุ่ม
อ
พี่น้องโอ้ยย่างพาบ่งผลแท้เด้เนาะ อ๋อโตเป็นช่างเองเด้อบ่น้องทองใสอ้าวสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายด
โอ้
ี
ป๊ออันนี้ได้ของแท้พี่น้องเอ้ย
แม่นยังน่ะ
ควรหีหมู
ควร
<laughs> เทียมอื่นก็บ่เทียมนะหีหมูว่าซั่น <laughs> ป๊า เจาะเองเลยบ่น่ะ อืม เฮ็ดเตียงเองเลยอันนี้ น้องเฮ็ดเองบ่เลยบ่ ป๊าเก่งแท้เนาะ
โอ้ เข้าไปหาน้องพลเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ฮะ
เจาะ เด็กส่งเด็กซิวพู้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาบ่จักให้เราว่าสิเฮ็ดขายอยู่
ฮะบ่
เจ้าบ่อุดหนุนเลาบ่
เฮ็ดขายบ่ข้อยบ่มีรถแก่เมื่อเจ้าสิแก่เมื่อให้ข้อยบ่
จ้าง จ้างเอา รถใส่ทีมงานนี่แหละแก่เมือ
โอ้ โอ้ยย้านเพิ่นบ่เอาเมือให้แล้วย้านมันหาสีรถเพิ่นเนาะ พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งทาง น้องน้ำฝนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อโต ผักหญ้าหน้าหุ่นเฮาผักหยังเด้บัดนี้หลายแท้นี่ อืม มาบัดนี้มีแต่นานผักนานหญ้าบัดนี้เนาะอีหล่ะ เอาคุมหยังอันนี้ โอ้
อืม
คักแน่แท้
แต่ปลูกแล้วบ่นี่ โอ้ไวแท้
อืมปลูกวันพฤหัสได้กินหมากหลายได้วันพฤหัสนี่
เออ
อืมเฮ็ดคุม ลาวอันนี้ได้เนาะ เราอันเราเผาแล้วดินมันงามได้บัดมันได้
อืม ต่อไปทางนั้นสิเฮ็ดหยังบัดนี้
สิเดี๋ยวสิเคลียร์บ่ทันก็สิปลูกบักถั่ว
อ๋อสิปลูกทั้งหมักแตงหมักถั่วเลยบัดนี้
อืม
โดย
เอาเบิดทุกอย่างเลย
ป๊าโต
ของได้กินนะ
ทางนี้บัด แม่นผักบัดนี้
โดย
เนาะ
แม่น
อันนี้ผักหว่านผักหยังตัวนี้
อันนี้ยังบ่ทันได้หว่านเพราะว่าบ่เม็ดผักยังบ่ทันได้มียังบ่ทันได้สุก
อืม
อ๋อ หมดก่อนแล้วก็เฮ็ดไว้เพื่อ มัน
อืม อันทางนั้นแม่นหว่านแล้ว
โดย
ผักหอมผักบัวบ่
ถือว่าหลายเนาะ
หอมผักกาด
โดย
โอ้
ผักบุ้งผักหอมผัก
อืม
ผักบัวผัก
ครบเซต
อ๋อ
สลัด
โอ้สะดอกสลัดก็มีผักบุ้งผักบัวผักหอมแล้วว่ะ
<chuckles> ครบ
มีเบิดเลย
อืม
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
โดย
ข้าวกับหยังมื้อนี้
กินกับปลาทูทอด
โอ้ปลาทูทอด <laughs> ทอดปลาทูเนาะเมนูเดียวกับสาวแต๋วแท้มื้อนี้เนาะ
โดย
เป็นจั่งใดห้องน้ำห้องในเรา เปิดฉากแล้วบ่
โดยใส่ได้ละ
โอ้
ใช้แล้วจักมื้อแล้ว
สองมื้อนี้
สองมื้อ
แต่ว่า
ลงคักปานหยังบ่
โดย
เออพาเข้าไปเบิ่งหน่อยอีหล่ะ
โดย
<laughs> ยันว่าอันนั้นแหละเนาะ
ป๊าหมักพริกพี่น้อย
อืม
ก็ปลูกหมักพริกเนาะ
ข้อยทำ
ปลูกหมักพริกปีว่าคือหมักพริกดอนี่
บักพริกอันนี้นะ บักพริกขาว
โอ
โอ้
้
หมักพริก3 เดือน
13 เดือน
อ้าวเพิ่นว่าได้ 3 เดือนได้กินว่าซั่น
อืม โอ้เรียบร้อยแล้วอะเบิ่งส่องเบิ่งก่อน
โอ้ห้องน้ำเพิ่น
โดย
โอ้ อ้าวผู้ ถังมักไง อาบน้ำพอดีมาถึงช่วงยามหนาวเลยเนาะ
โดย
เอออุ่นชุ่ยๆแล้วบัดนี้ <laughs> เออแต่เก่ายามหนาวสิโอ้ยขี้ง้อเด้เราอาบน้ำอยู่โอ่งเนาะ
แหอุ่น
ต้องอาบแต่เว้นบ่ <chuckles> วันนี้ค่ำก็โอ้บ่ง้อแล้ววันนี้เนาะ
แม่น ต่อไฟลงมาแล้วบ่น้อง
มีลมพัดเด้
พอดีงามเลยเนาะนี่เราก็เฮ็ดต้องย่องคักครับ
แม่น พอดีพอดี
อืม
ไผนี่ท่านได้เอาเข้ามา ท่านได้ต่อเข้ามาไฟ
อืม
ต้องต่อไฟมาได้บัดนี้เนาะ เวลากลางค่ำกลางคืน
โดย แต่เฮือนน้องน้ำฝนได้ใส่อีหล่ะมื้อใดใส่คือมืดแท้สาแก้วทางนี้บ่ เจ้าบ่ได้มืดบ่
คือกัน แบบมุมมันมืด
อืม
ก็ยังบ่ทันรู้เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นรอทางสร้างเพิ่น
เด้
อืมบ่ได้เอาสร้างเดียวกันบ่
ก็ยังบ่ทันรู้ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ตัดสินใจว่าเพิ่นสิเอาสร้างทางใด
โอ้เดี๋ยวฟังเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
โดย รอลุ้นอีกทางสาวแตวนี่ถือว่า ขึ้นงานก่อเรียบร้อยเนาะ
โดย
อืม
เฮือนเฮือนเฮือนสแตกับเฮือนน้องฝนนี่เฮือนน้องเฮือนไผยอก่อน
น้องฝน
เพิ่น
อืม
ลืมละของฝาก
ถือไว้
ถือให้ นี่ไมค์พร้อม เออ
เอาคือเอาคือกันแท้
ฮะอ้าวมันจังอร่อย <laughs> จังบ่ญาติกัน้เด้
โอ ย <laughs> เพิ่นมีลูกน้อยอยู่บ่
อืมเจ้า
อืม
ลองทายเจ้าว่าลูกจักคนนี่
บ่จักแล้ว
อาจจะลองทายเบิ่งดูนี่
อายุแค่ จักว่าฮอดอยู่บ่18
23
บ่ว่าบ่
โดย
อื
อืมจะลองทวยได้ไหม
ม
ยังบ่ได้
จ้ะลูกจักคนนี่ ลองดู
<laughs> มีหยังกันบัดนี้
โอ้ยทันได้มีลูกใช่มั้ยจ๊ะ
จะลองเบิ่งดูจะเบิ่งดู
โอ้ยข้อยก็ถามเลาพู้นแล้ว
อ้าวข้อยอยากให้เจ้าเดานะนี่เจ้าว่าประมาณจักคนเจ้าว่า
เออถามแล้วถาม
สอง
3
อ่า <laughs>
อ้าว
ใกล้เคียงใกล้เคียง
เจ้าเบิ่งในลูกแล้วเดี๋ยวสิซ้ำแม่เลย
เนาะบ่ อ
โดย
แต่ว่า
า
ตนโตใหญ่กว่าแม่ซ้ำบ่จ๊ะ
อืม พี่ขี้หนูเด้สาวแก้วเอ้ยเคยสิบอกน่ะ
พริกกับพริกขี้หนู
เออ บ่ได้ธรรมดาเด้นี่
อืม
เราน้อยน้อยเพชรแล้วเนาะ
คันว่านั่นนี่ข้อยว่าอายุประมาณ13 14ได้
อืมเราคนน้อยเนาะ
เรานี่
แม่น
โอ้ก็แม่นเด้อซับปลายแล้วส่ำนี้เด้อบ่
เพราะว่า บ่ก็โตหั้นนะ
โอ้ก็โต
เออบ่ได้ว่าหมายถึงหน้าตาเนาะ
<laughs>
ก็หมายถึงอันกะโตกะตนกะโตเลาหั้นนะแบบ
อ่า
อืม
ว่าคนน้อยเนาะ
เลย
แต่ว่าลูกเลาก็ใหญ่อยู่บ่
ของงามเพิ่นก็ใช้งานได้เรียบร้อย
โดย ได้อยู่
ย้านว่า
เนาะ
เรียบร้อย
ลูกก็ได้แนวแม่น่ะโอ้ยน้อยคือกันเด้เนาะ
บ่น้อยได้ลูกได้แนวพอ <laughs> ใหญ่แล้วลูกหลานเนาะ
โอ้น้อยแต่โตเด้อเลาว่ะ
แม่น หันได้สาวแก้วเอ้ยเฮ็ดเวียกเก่งครับ ปั้นได้บ่ข้าวหน้าปีนี้ล่ะ
โดย
ได้เท่าใดปีนี้
ได้12สอบ
12ซอก
โดย
อาสิพอกินอยู่บ่
กินฮอดเดือนใดเด้บัด
ก็ประมาณเดือน2นี่ก็หมดแล้ว
เออ
อืมหลายคนเนาะ
โดย
โอ้จักคนโนนเฮือนจ้ะ
อืม
6
ก็ใครกว่าเราบ่เฮ็ดเนาะ
ตอนแรกก็มีน้าบ่าวอยู่แต่ว่าน้าบ่าวเพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วเพิ่นก็
บ่ได้แก้ได้กิน
อ
เหลือแต่ 6 ตะกี้ก็เหลือ7
ืม อืม12ซอก บ่แม่น12ซอกข้าวสารเด้อพี่น้อง12ซอกข้าวเปลือกเนาะ
ข้าวเปลือก
<laughs> บัดสีแล้ว2ซอกเป็นสอบหนึ่งก็ยังบ่ได้ซ้ำเนาะยังบ่เต็มซ้ำ
บ่ได้เต็มได้
โดย
อืม
สอบหนึ่ง
3ซอกเนาะต่อสอบหนึ่งข้าวสาร50โล อืมบัดนี้หลายคนกินก็แป๊บเดียวก็เบิดแล้วเนาะอีหล่ะ
โดย
ถ้าว่าเบิดข้าวเบิดน้ำนี่ หาซื้อบ่
ซื้อกิน
ก็หาหน่อไม้หา จิหล่อช่วงมีจิหล่อมีหน่อไม้มีหยังก็ไปหารับจ้างพอได้ซื้อข้าว
อืม
ถ้าเป็นฤดูแล้งเด้ซะ
ฤดูแล้งก็ มันมีแบบนี้แหละมันบ่ค่อยได้มีอิหยังหาก็ หาแบบมันมีอยู่เนาะหน่อหมงหน่อไม้ช่วงน่ะ
อื
นิดๆหน่อยๆพอได้ถุงสองถุงบัดนี้แต่มันบ่ได้หลาย
ม เลย
แบบว่ามันเป็นใกล้ห้วยนี่เนาะ
แม่น
มันก็สิหาแบบบ่ได้หลายคือยามฝน
โดย
เลย อา ไปเดี๋ยวไปหาน้องทองใสบ่ไปเบิ่งดูน้องน้ำฝนจะว่าต่อด้วยกระปูตุ่มต่ำต่ำอยู่จัง
โดย
แต่ว่านี่เฮ็ดเตียงก็เป็นจักบ่นี่ เป็นบ่
<laughs> บ่เป็นบ่เคยเฮ็ด <laughs>
บ่เป็น <laughs> อ่ะไปจับซอยน้องทองใสก็ได้เนาะ
เออเราว่า คันว่าสินั่นให้เป็นหมดบ่เราว่าเนาะ
<laughs> เอายันว่าเนาะ โอ้ยเว้ามาแล้วข้อยเสียวเด้มาต้นขาม
โอ้ อยู่ห่มขามเนาะ ระวังแต่บ้งเด้อคุณเนาะ
นั่นน่ะสาวแก้ว ข้อยแต่งๆอยู่ <laughs> อ้าวนั่นแหล้ว
อุ้ยต้นหยังอะน่ะ บ้ง โอ้ย
พออยู่
ระวังได้แบบนี้น่ะ
ข้อยเห็นแล้วข้อยเสียวเด้ว่ะ
เนาะ อ๋อต้นใหญ่บ่ได้มีมะขามบ่
มีอยู่ แต่ว่ายังมันบ่แม่นฤดูมันกำลังดอก
อืม
อืม
อ้าวคือเป็นหลายในบ้านเราก็เป็นแล้ว
โอ้
บางต้นก็เนาะ
โดยมันเป็นแต่
จนว่าเสีย
เป็นอะไร
บางต้น
ได้ต้น
ผู้ นั่นน่ะหมาน่ะ
ไม้ยังน้อย
มันเป็นสองเทื่อ
อืม
แม่น
เลย อืมอ่ะมาจับให้น้องทองใสก็ได้เนาะน้องฝน เบิ่งดูค่ะ เพิ่นก็เก็บไม้นี่แหละพี่น้องเนาะพอได้นั่งพอได้นั่น โอ้ถือว่าเราก็เฮ็ดเป็นแน่เนาะ เออ
ไม่ มา ตัด
ไม้มั่ง
ไม่มาจากไหน
เรือนเก่า
ไม้รื้อมาแต่บนเรือนครัว
อืม
หลังเก่า รื้อออกมาเอามาเฮ็ดเตียง
ว่าเป็นหมดเลยเนาะ
เออ บ่ได้เขาขึ้นไปนั่งนั้นฮักนะ <laughs> ต้องเอาคนสีใหญ่ๆเด้อขึ้นไปทดลองเด้อน้องทองใส
ว่าผ่านอยู่บ่ติ
เออ บอลมันแอดๆอาดๆพอได้แบบว่าเช็กนะ อืม
เฮ็ดเตียงนั่งอยู่ห่มคามนี่ก็ถูกต้องแน่เนาะ
เออ จะว่าเตียนั่นก็ลาวเองไปจักเฮ็ดน่ะบ่แม่นบ่
บ่
ฮะ <laughs> เอ้า
โอ้ ระวังเด้อทับตีนทับหยังเด้
อืม
อ
ยังบ่ทันได้ตอกได้ตะปูบ่เนาะ
ยัง
อืม
อืมแบบเอาเบรกใส่ก่อน
แบบใส่ก่อน เป็นไดสาวแก้วเอ้ย
เฮ็ดได้จักมื้อแล้วนี่
แต่กำลังเฮ็ดเมื่อวานนี่
โอ
อ๋อ้
เป็นเนาะเราก็เนาะเฮ็ดได้เบิด
ได้เบิดทุกอย่างแล้ว
เครื่องมือนี่ของเราเองเบิดบ่นี่ โอ้คันมีเครื่องมือก็คือเว้าแหล้วเนาะคันขี้ด้านมือตีนแหน่ก็เป็น
โดย
ใช้บ่ได้ตอกได้กระปูบ่น่ะเนาะ
ยัง
อา
ให้สิเฮ็ดแบบว่ามันเสมอก่อนแล้วก็สิต่อทีเดียว
เอ้า คือบ่ตอกเอาแบบไว้โลด
กันเด้แต่ตอบนี่ก็อันหนึงน่ะแบบ
อ
โอ้ตอกืตัวอันนั้นก่อนแล้ว
ม
โดย
เลย
สังร้อยบ่ตอกหลุดลงนั่ง <laughs> นั่งทั้งซนพี่โอ๊ย
<laughs> ไม่สนฉันโดย
อืม
ขึ้นนั่งได้
ลองตอกมึงดูบักละ
เนาะ
นำมึงดูหะ มันสิเข้ากันได้บ่เป็นขึ้นหน้าแท้ลองมึงดู
ไปหาตะปูมาก่อน
อืม
อืม
มีอยู่บ่ตะปู ฮะ
บูก็ไม่เยอะ
<laughs> โอ้ ต้องลองเบิ่งก่อนได้ว่าเนาะว่ามันโอ้ยได้บ่
คือแป้นนาใช่เนาะ
อืม อ่ะ
โอ้
เหยียบ
เบิ่งได้น้อง
เบิ่งเด้อเหรอ
น้องฝนจับทางนี้นะ หนีบมือเด้อ
ระวังหนีบมือเออ ลองเบิ่งลองเบิ่ง โอ้พอได้นั่งได้สดได้เซาเลยเนาะห่มก็ครับอย่าแต่นั่งไปนั่งมาย้านบ้งและตกใส่
อืม ระวังอย่างเดียวเนาะอึ๊บอืม
โอ้ คือเออโอ้ยเซ็กอีกได้ <laughs> หาลองลอง
ต้องเช็คข้างแน่พุ่นน่ะ
เมียดู ตะปูก็บ่แม่นตะปูใหม่บ่น่ะเนาะตะปูเก่าบ่
ต้นไม้มันขด
โอ้ ระวังมือเด้อเฮ้ย
ตอกมือตัวเองดิ
อืมระวังเด้อ
เสียวได้ไป เออ
เออ อืม เตียงมิติใหม่พี่น้องเอ้ยเตียงน้องทองใส
อืม
<laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดแล้วเอ้ยสิมาลอง ต้องเอาคนมีน้ำหนักหลายคือเอื้อยเนาะลอง
นี่ก็บ่ฮักดอก
เออ
บ่ต้องเอาน้องฝนลองเนาะ
บ่ได้เนาะ น้ำหนักน้องฝนนี่สองน้องฝนผู้ใดใส่ข่อยผู้หนึ่งให้เขาเบิ่ง <laughs> อ่ะลองลอง ไม้แล้วก็เก็บเป็นประโยชน์ดีพี่น้องเนาะไม้มั่งเรือนครัวเก่าแล้วก็มาเฮ็ดเตียงนั่งก็ได้
แบบบ่อนใดอันว่ามันดอกแล้วก็ตัดออก
อืม น่ะ อืม จั่งใดเจ้า
อืม ต้องให้ได้แบบคักแน่พุ่นน่ะ
ส่วนมันบ่นั่นเด้ดึงข้างนั้นผัดยังข้างนี้เด้ อย่าให้มันเงี่ยงเด้อ เตียงเงี่ยงนี่ขึ้นไปหนีบก้นเด้
เออคือว่าบล็อกก็มาเรียบร้อยแล้วเรือนน้องฝนเนาะ รอแต่ ช่างเพิ่นมาเฮ็ด
โดย
อืม
มาเฮือนครัว อันนี้เฮือนใหญ่เพิ่นตัวนี้
แต่ว่าเพิ่นต้องอันว่า เฮ็ดให้ทาง น้องแต๋วก่อน
คันว่าเอาสร้างคนละคนก็ไหวอยู่เนาะแต่ก็ฟังเบิ่ง
อืม แต่ช่างนี่ บ่ได้เอาคนเดียวกันบ่จ๊ะ
ยังบ่ทันรู้เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นยังบ่ทันได้ บอก
อืม
เพราะว่าแล้วแต่ทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาทางใด
อืม อืม โดย
เพิ่นรอเบิ่งผลงานก่อน
<laughs> โดย
เนาะ บางทีถ้าเอาช่างเดียวกันก็
เดี๋ยวค่ะ
ให้อันว่าอัน ให้ก่อเรือนน้องแต๋วแล้วก่อนเนาะ
โดย
จั่งมาเริ่มก่อทางนี้
ฟังเบิ่งทางนั้นก่อนว่าซั่น อืม
อืม
ระวังมันถึกมือเด้อ โอ้ย
อุ้ย ปมือคืออยู่ใกล้แท้นะ
ระวังเด้อเฮ้ย เนาะ
เสียวเลยข้อย
เออเจ้าบ่ต้องเจ็บเจ้าบ่ต้องตอกเจ็บเอาไว้ให้มันดึงก้นแหน่ <laughs> เอาพอได้มีปล่องระบายอากาศเด้ จะตอกเจ็บหลายเขาสิบ่ถามหาช่างสาวแก้ว <laughs> คัน
มันคักโพดบ่
เออ
เออ
เอาตอกแบบให้มันแบบพอได้ถามชื่อช่างแหน่นะ
อันนี้สร้างได้เฮ็ดว่ะ
<laughs> เออ เออเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
ของแน่คักแน่
อืม เอาพอได้นั่งเนาะ
มันเป็นปล่องน้อยส่ำนี้ก็ บ่เป็นหยังหรอกเพราะว่ามันหยังเทื่อเรานั่งบ่หยังเนาะ ของเป็น
เออ
โตปล่องๆหั้นนะ
อืม โอ้แล้วก็ท่าอีกได้
มันเข้าบ่แจบเด้
อืม
อืม
อ่ะเช็กของเช็กของ เออ อืม โอ้ อ๋อผ้าเราก็เบิ่งดูสาวแก้วแต่ย้านแท้เนาะ <laughs> ล่ามผ้าเป็นหยังคือต้องเอาอัน ยางอีติ้วรัดน้อง
มันบ่เจ็บมือเลย
โอ้ โดย อ่ะซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สิประมาณนี้ เดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปก่อนพี่น้องเอ้ย
ก็ให้ทางเพิ่น โดย
อ่ะเดี๋ยวบ่รบกวนทางน้องทองใสเด้อน้องเด้ออ่ะสบายดีทางน้องทองใส
สบายดีเด้อ
โดย อ่ะโอเคสาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะเข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องน้ำฝนเพิ่น อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจ FC เบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วสบายดี